ครับ วันนี้วันที่ 27 เมษายนนะครับ 2568 ตอนนี้ซื้อเหล็กมานะครับ ทำหลังคาตรงนู้นบ้านสวนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ราคาเหล็กก็อยู่ที่ 8,975 บาทนะครับ เหล็กช่วงนี้เหล็กแพงนะครับ เหล็กแพง ตรงนี้เหล็ก 3 นิ้วคูณ 1.5 นิ้วนะครับ ตกเส้นละ 360 บาทแล้ว เหล็ก 1.2 2 นิ้วคูณ 2 นิ้วคูณ 1 นะครับ เส้นละ 220 บาท ช่วงนี้เหล็กนะครับ เหล็กราคาขึ้น เหล็กแป๊บ 4 คูณ 4 นะครับ 740 คือเหล็กท่อนใหญ่นี่นะครับ ช่วงนี้เหล็กแพง เราซื้อเหล็กไว้เตรียมทำบ้านสวน มุงหลังคาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะใช้กระเบื้องเก่าทำหลังคา สภาพกระเบื้องนี่ผมไปเหมามานะครับ จะมุงตรงนี้เป็นทรงหมาแหงนนะครับ ทำ วันนี้ซื้อของเตรียมไว้ก่อนนะครับ วันที่ 27 เมษายน ตอนนี้ค่าเหล็กหมดไปแล้ว 8,975 ซื้อเมื่อวันที่ 27 นะครับ 27 เมษายน ซื้อวันนี้ สภาพบ้านสวน ค่อยๆ ปรับตกแต่งไป เดี๋ยวจะมุงหลังคานะตรงนี้ เดี๋ยวเราดูต่อไปนะจะเป็นยังไงต่อ
ข้างนอกถ้าเกิดว่ามันเป็นช่อหน้า 2 นิ้วครึ่ง มันก็จะพอดีเลย เอา
ได้แต่ทำเอา เอาระยะเอา เขียนมายัดแล้วนะ
นะ